อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สามร้อยสิบสี่ คลิป EP สามร้อยสิบสี่ กันสามนักวรรค สิกขาบทที่สิบ นิทานวัตถุ สามนักวรรค สิกขาบทที่สิบ ว่าด้วยการห้ามเดาะกฐินที่ชอบธรรม เรื่องอุบาสกคนหนึ่ง พระบัญญัติ สามร้อยยี่สิบแปด ก็ภิกษุณีใดคัดค้านการเดาะกฐินที่ชอบธรรม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องอุบาสกคนหนึ่งจบ สิกขาบทวิภังค์ เก้าร้อยยี่สิบเก้า คำว่า ก็ ใด คือ ผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่า ภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุณี เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุณีในความหมายนี้ กัน สาม นักวรรค สิกขาบทที่สิบ อนาปัตติวาระ การเดาะกฐินที่ชื่อว่า ชอบธรรม คือ ภิกษุณีสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันประชุมการเดาะ คำว่า คัดค้าน คือ คัดค้านว่า จะเดาะกฐินได้อย่างไร ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บทภาชินี เก้าร้อยสามสิบ การเดาะที่ชอบธรรม ภิกษุณีสำคัญว่าชอบธรรม คัดค้าน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ การเดาะที่ชอบธรรม ภิกษุณีไม่แน่ใจ คัดค้าน ต้องอาบัติทุกกฎ การเดาะที่ชอบธรรม ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ชอบธรรม คัดค้าน ไม่ต้องอาบัติ การเดาะที่ไม่ชอบธรรม ภิกษุณีสำคัญว่าชอบธรรม คัดค้าน ต้องอาบัติทุกกฎ การเดาะที่ไม่ชอบธรรม ภิกษุณีไม่แน่ใจ คัดค้าน ต้องอาบัติทุกกฎ การเดาะที่ไม่ชอบธรรม ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ชอบธรรม คัดค้าน ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่ง ภิกษุณีแสดงอานิสงส์แล้วห้าม สอง ภิกษุณีวิกลจริต สาม ภิกษุณีต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบจบ นักขวรรคที่สามจบ ห้า ตุวัฏฐวรรค หมวดว่าด้วยการนอนร่วมกัน สิกขาบทที่หนึ่งว่าด้วยการนอนบนเตียงเดียวกัน เรื่องภิกษุณีนอนร่วมกันสองรูป เก้าร้อยสามสิบสอง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีสองรูป นอนบนเตียงเดียวกัน คนทั้งหลายเที่ยวจาริกไปตามวิหาร เห็นแล้วจึงตำหนิ ประนามโพธนาว่า ไฉนภิกษุณีสองรูป จึงนอนบนเตียงเดียวกัน เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินข่าว ชาวบ้านตำหนิ ประณาม โพธนา บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อย พากันตำหนิ ประณาม โพธนาว่า ไฉนภิกษุณีสองรูป จึงนอนบนเตียงเดียวกันเล่า ครั้นแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้น จึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับภิกษุทั้งหลายให้ทราบ ภิกษุทั้งหลายได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ภิกษุณีสองรูปนอนบนเตียงเดียวกันจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนภิกษุณีสองรูป จึงนอนบนเตียงเดียวกันเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุณีทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ เก้าร้อยสามสิบสาม ก็ภิกษุณีเหล่าใด สองรูปนอนบนเตียงเดียวกัน ต้องอาบัติปาจิตตีย์เรื่องภิกษุณีนอนร่วมกันสองรูป จบ กันสีตุวัฏฐวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง อนาปัตติวาระ สิกขาบทวิภังค์ เก้าร้อยสามสิบสี่ คำว่า ก็ใด คือ ผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่า ภิกษุณี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายถึง เหล่ามาตุคามที่อุปสมบทแล้ว คำว่า สองรูป นอนบนเตียงเดียวกัน คือ เมื่อรูปหนึ่งนอน อีกรูปหนึ่งก็นอน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ หรือนอนพร้อมกันทั้งสองรูป ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทั้งสองรูป ลุกขึ้นแล้วกลับนอนอีก ต้องอาบัติปาจิตตีย์ อนาปัตติวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ เก้าร้อยสามสิบห้า หนึ่ง ภิกษุณีรูปหนึ่งนอน อีกรูปหนึ่งนั่ง หรือ หรือนั่งทั้งสองรูป สาม ภิกษุณีวิกลจริต สอง ภิกษุณีวิกลจริต สาม ภิกษุณีต้นบัญญัติ สิกขาบทที่หนึ่ง จบ จบอ่านลำดับที่ สามร้อยสิบสี่ อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สามร้อยสิบสี่ คลิป E P สามร้อยสิบสี่